ตลาดสดพระราม 4
รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน พริกไทยตราไร่ทิพย์
เท้าความกลับไปชีวิตเราหน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะครอบครัวของเรา
ผมเองก็พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กแต่ว่ามาอยู่กับอาอยู่กับคุณป้า
ค่ะ
ก็ชีวิตก็ไล่ไปอยู่กับญาติคนนู้นคนนี้ทีแต่เราก็ไม่รู้สึกว่าเราท้อหรือเราเสียใจอะไรนะครับการที่เราไม่มีใครเนี่ย พอเราอยู่คนเดียวเรารู้สึกว่า มันทำให้เราแข็งแกร่งนะมันทำให้เราดิ้นรนก็เลยมีไฟทำให้เรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะทำให้ครอบครัวเราสมบูรณ์ ช่วงที่เรียนมัธยมนี่ก็เกเรนะแบบชอบไปช่วยเพื่อนชกต่อยตีแรงคนในร้านแบบ
อ๋อใช้คำว่าไปช่วยเพื่อนนะ
นั่นแหละครับ
ไปช่วยเพื่อนชกต่อยกับคนอื่น
ใช่ใช่ครับ
เออดูสิ
ตอนมหาลัยเรามาอยู่หอนะครับก็บ้านอยู่กรุงเทพแต่ว่ามาอยู่นครปฐมเนี่ยมาอยู่คนเดียวศิลปากรก็เป็นเมืองแห่งแบบธรรมชาติเนาะเราก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติเลย
ค่ะ ธรรมชาติเลย
แต่ว่า เราเกเรนะเราเข้าเรียนน้อยแต่ว่าข้อดีของเราคือเราจะมีวินัยก็คืออย่างเรียนอย่างสอบผมจะไม่ค่อยตกอ่ะผมจะ
อ่า
ทำให้มันผ่านได้
ค่ะ
ก็ทุลักทุเลพอสมควรเนาะตอนมหาลัย
ถึงจะทุลักทุเลแต่ก็ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองสอบตกหรือติดอะไรเลยค่ะ จนกระทั่งหนุ่มหมูขึ้นปี 3 ก็ต้องออกฝึกงาน
ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็คิดว่าถ้าเรา ไปเรียน แล้วมาฝึกงานเรามาเห็นงานแบบนี้แล้วเราถ้าจบมาแล้วเรามาทำงานแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรนอกจากรูทีนประจำอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เรารู้สึกว่าไม่เอาละ
หมายความว่าอะไรปี3นั้นคือคุณตัดสินใจว่าคุณออกเลย
ใช่ครับลาออกแต่ว่าไม่ได้บอกพ่อนะไม่ได้บอกใครคือบอกแค่แฟนแฟนบอกว่าอย่าเพิ่งออกเลยบอกว่าออกเลยเพราะว่าผมเป็นคนเด็ดเดี่ยวว่าอยากทำอะไรก็จะทำ
โอ้ ไม่แล้วตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยคือยังไม่รู้เลยว่าอีกทางที่ฉันจะเดินไปอ่ะจะทำอะไร
ก็คงไปทำงานแล้วก็อยากทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
โอ้ ตอนนั้นยังไม่เจอป้าจ๋า
ยังครับตอนแรกผมไปทำงานประจำก่อนไปอยู่สนามฟุตซอล รถแบบไปเหมือนแบบเก็บบอลไปดูแล
ออกมาก็ทำงานเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ทำงานก็ได้เงิน
หมูตัดสินใจลาออกค่ะ และไปทำงานที่สนามฟุตซอลทำงานไปด้วย เก็บเงินไปด้วย ก็เลยได้มาเจอป้าจ๋านี่แหละค่ะ แล้วก็ตัดสินใจกู้เงินมาเซ้งร้านป้าจ๋าเพราะมองเห็นช่องทางทำเงิน และแน่นอนว่ามันคือธุรกิจของเขาเอง อาศัยลูกขยัน ลูกอึดจากกำไรน้อยๆทำกันเองกับแฟน ก็เลยหาช่องทางเพิ่มกำไรให้มากขึ้น
ผมทำ ข้าวมันไก่กำไรน้อยก็อาจจะไปทำแบบมีเฉาก๊วยมีขนมหวานมาเพิ่มไหมเพิ่มกำไรมันมีเฟรนช์ฟรายมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือร้านมันกำไรมันน้อยเราก็ไปหา
อ่า หาอย่างอื่นมาช่วยเสริมเฉาก๊วยเต็งหนึ่งที่บอกว่าเอาล่ะฉันจะต้องหาขนมหวานมาอยู่ที่ร้านปกติคนอื่นถ้าให้คิดง่ายๆเลยซื้อคนอื่นมาอีกทีนึงแต่เราไม่นะ
อย่างอื่นใช่ ครับ
เราทำเป็นธุรกิจไปอีก
กำไรจากการขายข้าวมันไก่ หนุ่มหมูก็เก็บหอมรอมริบเพื่อเอามาต่อยอดทำธุรกิจเฉาก๊วย และไม่ใช่ขายเองในร้านเท่านั้นค่ะ แต่เฉาก๊วยของเขาส่งขายทั่วประเทศเลยทีเดียว จนวันนี้เขาสามารถสร้างโรงงานเฉาก๊วยขนาดใหญ่โตที่ จังหวัดนครปฐมจากเด็กที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนในวันนั้น บัดนี้เขาได้กลายเป็นเศรษฐี100 ล้านไปแล้วค่ะคุณ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาจากความขยัน ความอดทน และไม่ท้อต่อโชคชะตานั่นเองล่ะค่ะ ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังเฉาก๊วยเต็งหนึ่งจะมาจากชายหนุ่มที่ฝึกต้มเฉาก๊วยหลังร้านข้าวมันไก่ สุดยอดจริงๆ ปรบมือ
นี่เห็นบอกว่าลองผิดลองถูกกับเฉาก๊วยอันเนี้ยให้มันเหนียวหนึบได้รสชาติที่ต้องการนี่คือเป็นปีเลยเหรอคะ
เป็นปีเป็นปีครับเริ่มจากเราไม่รู้ไงเราไม่รู้เราก็ทดลองทำผิดทำถูกเฉาก๊วยหม้อหนึ่งเนี่ยต้มประมาณ12ชั่วโมงวันหนึ่งมันก็ต้มได้แค่รอบเดียวเรากวนเสร็จทำไม่ได้อีกวันหนึ่งก็ต้มใหม่ต้มจนแบบว่าแฟนบอกว่าเฮ้ย ให้พอเถอะเพราะว่าเขาสงสารแล้วก็ เสียดายเวลาด้วยแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าทำในสิ่งที่มันยากเนี่ยแล้วถ้ามันทำได้เนี่ยคนอื่นก็จะทำยากนะ
ทำธุรกิจได้เป็นร้อยล้านแบบนี้ ยังไงบ้างคะมองวันนี้ย้อนกลับไป
ไม่เคยคิดว่าตัวเองสำเร็จเลยก็คิดว่าเรามีงานใหม่ๆต้องทำตลอดต้องพัฒนาตลอดมันคิดว่าตัวเองสำเร็จไม่ได้เนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งแล้วก็ภูมิใจอย่างน้อยอันนี้แหละคือแรงสู้ของเราที่เราไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาไม่ยอมแพ้ต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
หลายคนที่กำลังดูอยู่อาจจะรู้สึกแบบว่าวันหนึ่งเราอาจจะหมดหนทางในการเดินหน้าต่อแต่บางทีเนาะช่องทางต่างๆบางทีเราอาจจะไม่ได้เลือกทางนั้นหรือยังไม่ได้มองมันบางคนก็ต้องทดลองลุยดูสักตั้งหนึ่งถ้ามันได้สำเร็จมันก็เป็นความโชคดีของเราแต่ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องพยายามต่อแล้วก็พัฒนาต่อไปอีก
ใช่ครับไม่ได้ไม่เป็นไรนั่นคือบทเรียนนั่นคือครูเราไม่ใช่ว่าไม่ได้แล้วเราก็ล้มเลิกอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆแล้วไงก็เจอ
อยากขอบคุณอะไรกับป้าจ๋าบ้างคะ
ขอบคุณที่มอบอาชีพดีๆให้ผมนะครับแล้วก็สูตรต่างๆที่มอบให้ผมเองก็ มันเป็นจุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นของชีวิตของผมในเริ่มทำธุรกิจ จนวันนี้ก็ได้มาต่อยอดได้มากมายก็ขอบคุณป้าจ๋าด้วยครับถ้าป้าจ๋าดูอยู่ก็ขอบคุณมากๆครับ
รถเมล์พาไปกินของอร่อยอร่อยบุโกะไม่น้อยหน้าหรอกค่ะวันนี้จะพามากินของอร่อยแถวแถวโชคชัย4มาร้านนี้เลยค่ะต่อรวมโชคข้าวผัดปูแอนพอใจหมูกระทะ เป่าก่อนลวกปาก
เป็นไงคะ ร้อน
ขนาดเป่าแล้วนะยังลวกปากเลยอะแต่อร่อยมาก เมนูไหนคะเป็นเมนูเด็ดที่ขายดิบขายดีที่สุดคะ
ก็จะมีข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูอันนี้
ค่ะกระเพาะปลา
กระเพาะปลา
หมูสะเต๊ะต้มยำกุ้งไก่ทอดเกลือ
ช่วงโควิดที่ผ่านมามีผลกระทบกับร้านเราไหมคะ
ลูกค้ามานั่งทานที่ร้านไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการขาย
ค่ะ ค่ะ
โดยผ่านทาง Delivery ร้านเรานะคะเป็น partner กับ Grab Food
ค่ะ
Grab Food เนี่ย เป็นผู้นำ Delivery อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ได้ Grab Food นี่แหละค่ะมาช่วยในช่วงโควิด
คนขับเขาเยอะด้วยนะ
ได้รับอาหารร้อนๆเลย
ค่ะ
ส่งไวแล้วก็ค่าส่งไม่แพงมากค่ะ
ค่ะ เราคุยกันอยู่เนี่ยนะคะ ลูกค้าออเดอร์เข้ามาเพียบเลย ตอนนี้ก็มียอดสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้ Grab Food เนี่ยเขาจัดแคมเปญพิเศษนะคะ Grab Food สั่งเถิดชาวไทย จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าแบบจุกๆ ไปเลยค่ะ บางเมนูนะคะ ลดถึง 60%แถมมีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้อีก 50%การจัดส่งก็ฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยแล้วร้านพี่กิฟต์เนี่ยได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือเปล่าคะ
ทางร้านเรานะคะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วอะค่ะพอมาร่วมกับ Grab Food เนี่ยยอดขายเราเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ Grab Food เนี่ยยังมีสิทธิประโยชน์สำหรับร้านค้าเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าคุ้มทั้งร้านแล้วก็ลูกค้าด้วยลูกค้านะคะสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งบน
มาก
Grab Food โดยสั่งผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็เลือก Grab Food ได้เลยค่ะ
ส่วนร้านอาหารนะคะที่สนใจอยากจะขายดิบขายดีนะคะเหมือนร้านพี่กิฟก็สามารถนะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้ แล้วก็เลือก Grab Food ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ มาเป็น partner กับเรา Grab Food ยอดขายปังปรีเยแน่นอนแม่
ต้องบอกว่าคุณลุงเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารักต้นไม้ปลูกตาลต้นคูณ
สองอย่าง
รถเครื่องพร้อมอุปกรณ์พร้อมเอาไป แล้วเดี๋ยวคุณปูไปแล้วหนูไปไงอะ
นั่งสาลี่เราก็ได้
ไปได้จริงหรือเปล่า
แค่นี้แหละเดี๋ยวเอาน้ำมาลด
มันขึ้นเลยเหรอคะมันปลูกง่ายอย่างนี้เลยเหรอคะ
ขึ้นความดีมันไม่มีขาย ถ้าใครอยากได้ต้องทำเอาเอง นะ เนี่ยจำคำนี้เอาไว้เราทำความดีนะเราทำไปเราตัวเราไม่เห็นนะสักวันหนึ่งสังคมเขาก็ต้องเห็น
ตลาดสดพระราม 4